สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวไฟฉายนะครับพอดีได้ไฟฉายมาตัวจาก Olight ครับ Baldr Pro S Baldr S นะฮะ แล้วก็ Baldr Pro R ครับ ตัวนี้จะมีเลเซอร์ด้วยนะครับ ไฟฉายพร้อมเลเซอร์เขียวครับ ทั้งสองตัวนะครับ ไฟฉายพร้อมเลเซอร์เขียวครับ ตัวแรกนะฮะ Baldr S ไฟฉายเลเซอร์เขียวครับ ตัวที่สองครับ Baldr Pro R ไฟฉายพร้อมเลเซอร์เขียวครับ มีรูเลเซอร์ในไฟฉายในตัวนะครับ ติดปืนสั้นครับ Baldr Pro S แล้วก็ Baldr Pro R ติด ปืนสั้นและปืนยาวได้ทั้งสองนะฮะ มีเลเซอร์เขียวด้วย เผื่อใครที่กำลังสนใจนะครับ มีที่ชาร์จในตัวนะครับ มีสายชาร์จเข้าไปในตัวไม่มี ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเปลี่ยนถ่านนะฮะ เดี๋ยวเชิญชมมาได้เลยครับ ไฟฉายพร้อมเลเซอร์เขียวครับ Baldr S ความสว่างอยู่ที่ แปดร้อย ลูเมนครับ ระยะส่องสว่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรครับ ตัวนี้ติดปืนสั้นนะครับ และตัว Baldr Pro R ครับ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์เขียวด้วยนะครับ มีชาร์จแบตในตัวครับ ทั้งสองรุ่นจะเป็นชาร์จในตัวครับ ตัว Baldr Pro R หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนครับ และ ระยะส่องไกลที่ สองร้อย เมตรครับ ตัวนี้จะแถมมากับตัว ซื้อคู่กันนะฮะ ซื้อคู่กันกับตัว Baldr Pro R จะเป็น ไอ ห้า อาร์ อี โอ เอส วันนี้จะดูตัว Baldr Pro R ครับ ตัวนี้สามารถติดได้ทั้งปืนสั้นและปืนยาวครับ ครับ ตัวนี้ unbox ให้เลยนะฮะ ตัว Baldr Pro R ครับ จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี กับตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กครับ สายชาร์จแล้วก็คู่มือครับ คู่มือแล้วก็ มีรางให้เปลี่ยนครับ รางเปลี่ยนตัวนี้จะเป็นตัว สำหรับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ฮะ จะมีรางสำหรับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ ตัว ไฟฉายนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางสำหรับกล็อกมาให้แล้วนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ใช้ตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ฮะ มากับแบบ ปลดไวนะครับ ตัวปรับโหมดจะอยู่ ด้านหน้าครับ ตัวนี้โหมดเลเซอร์ เลเซอร์พร้อมไฟฉายครับ และไฟฉายครับ ครับ ต่อไปจะเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองตัวนะฮะ เริ่มด้วย Baldr S ครับ แล้วก็ Baldr Pro R ครับ แตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ แปดร้อย ลูเมน ครับ ลำแสงออกจากวงกว้างนะฮะ เปิดโหมดสโตรกครับ ผมจะปิด Baldr Pro R นะฮะ ตัวซ้ายมือให้เหลือแค่ Baldr S ครับ ผมจะปิด Baldr S นะครับ เปิด Baldr Pro R ครับ โอเคครับ ลำแสง ต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคทั้งสองตัวครับ ถ้าเปรียบเทียบกันใช้ระยะ ระยะใช้งานอยู่ที่ ไม่ต่ำ กว่า ห้าสิบ เมตรครับ ห้าสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตรระยะช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ครับ กลับมาดู ตัว Baldrs นะฮะ จะมีอยู่สามโหมดเหมือนกันนะฮะ โหมด ไฟฉายอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ เลื่อนลงมาตรงกลางจะเป็นโหมด ไฟฉายและเลเซอร์ครับ และเลื่อนลงมาด้านขวาครับ จะเป็นโหมดเลเซอร์ เลเซอร์อย่างเดียวนะฮะ เลื่อนลงมาโหมดตรงกลางนะฮะ เลเซอร์พร้อมไฟฉายครับ และโหมดไฟฉายอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้ถ้า กดสองครั้งจะเป็นการปรับโหมดนะฮะ ระหว่างการส่องสว่างอย่างมากและก็ ระดับ น่าจะเป็นโหมดประหยัดแบตนะฮะ ครับ ความสว่างจะลดลงครับ ผมจะกดสองครั้งอีกทีนะฮะ จะเป็นโหมดระดับสว่างมากฮะ ที่ แปดร้อย ลูเมนครับ จะปิดนะฮะ มาต่อกันด้วย Baldr Pro R ครับ ตัวนี้จะปรับโหมดด้านด้านล่างนะครับ ตัวนี้โหมดไฟฉาย อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มาโหมดเลเซอร์พร้อมไฟฉายและ โหมดเลเซอร์อย่างเดียวนะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านซ้ายและขวาได้นะครับ จะมีโหมด strobe ก็คือโหมดไฟกระพริบด้วยนะฮะ โดยการกดสองปุ่มพร้อมกันครับ ผมจะเปิดโหมด strobe นะฮะ สว่างมากครับ ใช้เวลา strobe เข้าสายตา คู่ต่อสู้หรือว่าผู้ร้ายฮะ เปิดครั้งเดียวนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ปรับโหมดครับ โหมด เลเซอร์พร้อมไฟฉายครับ เปิดครับ ต่อมาจะเป็นโหมด เลเซอร์อย่างเดียวนะครับ ลอง strobe ตอนที่เปิดมาโหมดเลเซอร์นะครับ จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า strobe จะใช้กับไฟฉายเท่านั้นครับ หมุนตอนนี้ปรับมาพร้อมเลเซอร์พร้อมไฟฉายแล้วนะครับ แล้วก็ลองใช้โหมด strobe ครับ ใช้ได้ครับ ต่อไปก็มาดูการประกอบเข้ากับปืนสั้นนะครับ ของผมจะเป็นตัว โอ แซด ไนน์ ซี ครับ จะเป็นรางก๊อกนะครับ จี แอล ครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนแล้วก็ล็อกครับ ขออนุญาตนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ดูมีมิติที่ กระทัดรัดในอีกระดับหนึ่งครับ ต่อมาจะเป็นตัว Baldr Pro R นะครับ ตัวนี้ใส่ได้แค่ร่องด้านหน้าครับ ก็จะเข้าช่องกระทัดรัดอีกแบบฮะ จะเข้าเต็มกับตัว คอมเพนเซเตอร์ ฮะ เดี๋ยวกลับมาที่ Baldr Pro S ครับ ติดเลื่อนมาด้านหน้าด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบติดกระชับก็ เลื่อนเข้ามาได้ครับ ถ้าใครจะกริปมือตรงด้านหน้า ก็เลื่อนออกมาหลบนิ้วได้นะครับ ถ้าใครต้องการกริปมือแบบนี้ฮะ บางคนไม่สะดวกครับก็ปกติกริปมือแบบปกติได้ฮะ โอเคครับ ไว้เผื่อเลือกสำหรับคนที่สนใจสองรุ่นนี้ฮะ ใช้สำหรับปืนสั้นครับ ตัว Baldr Pro R ที่มีเลเซอร์ด้วยใช้สำหรับปืนสั้นและปืนยาวได้ครับ ได้ทั้งสองครับ ต่อไปผมจะรีวิวตัวสั้นๆให้นะฮะ ตัวที่ซื้อคู่กับตัว Baldr Pro R จะเป็นตัว ไอ อาร์ ห้า อี โอ เอส มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะฮะ สายชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C จะเป็นปุ่มกดจากด้านหลังครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่นะฮะ ต้องเอาฐานตัวแผ่นรองฐานจากด้านในออกก่อน เป็นตัวนี้ฮะ ครับ ถือว่าสว่างมากเลยนะฮะ สำหรับเทียบกับตัวไฟฉายตัว ไอ ห้า อาร์ อี โอ เอส สเปคจะอยู่ที่ หกสิบสี่ เมตรครับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ส่วนสองรุ่นนี้ Baldr S กับ Baldr Pro R จะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ การละอองน้ำเข้าทุกทิศทางได้ครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็หาซื้อกันได้ จะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นครับ ส่วนตัวนี้ ผมจะทดสอบกับเลเซอร์เขียวนะฮะ กับ ซี แซด หรือว่าทิปแมน เดี๋ยวคอยชมแล้วกันฮะ ว่าคุณภาพของเลเซอร์ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร และ ห้าสิบ เมตร จะใช้ได้ดีแค่ไหน เทียบกับปืนยาวนะฮะ ขอบคุณที่รับชมฮะ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าสนามฮะ เพราะว่าพายุเข้าน้ำท่วม เดี๋ยวมีโอกาสจะให้ชมคลิปต่อไปได้ฮะ สำหรับการใช้เลเซอร์ กับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปจะรีวิวการใช้เลเซอร์ให้ชมกันนะครับ